ในการแทรกวิดีโอนะครับ เราไปที่แทรก กดวิดีโอ จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 อันนะครับ วิดีโอจากแฟ้ม จากเว็บไซต์ และจากภาพตัดปะนะครับ เราดูจากแฟ้ม คลิกเลือกวิดีโอที่ต้องการ กดแทรก เราก็จะได้วิดีโอที่เราต้องการมานะครับ นี่อย่างที่เห็น สามารถกดเล่นได้เลย
ต้อนรับเข้าสู่ Microsoft Office
ในการแทรกวิดีโอจากภาพตัดปะนะครับ เราก็คลิกที่ภาพตัดปะที่ต้องการ เราก็จะได้ออกมาแล้ว การแทรกวิดีโอจากเว็บไซต์นะครับ จะขึ้นโค้ดให้เราไปเอาจากเว็บไซต์มา โดยในตัวอย่างนี้จะเป็นเว็บไซต์จาก YouTube นะครับ ไปที่แชร์ กดฝังนะครับ คลิกที่โค้ดใช้โค้ดฝังเก่านะครับ แล้วก็ Copy โค้ดมา ในแต่เว็บไซต์จะมีที่วางโค้ดไม่เหมือนกันนะครับ ต้องไปลองดู แล้วก็วาง สำหรับบางเครื่องตอนนี้จะสามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่บางเครื่องที่บอกว่าโค้ดใช้ไม่ได้ โค้ดผิดพลาดอย่างนี้นะครับ ให้กดตกลง แล้วเราก็จะมาแก้โค้ดกันนะครับ ในการแก้โค้ดจะมีให้แก้ทั้งหมด 4 จุดนะครับ ตรงนี้จะเป็นของฟันหนู ลบออกใส่เป็น http colon นะครับ ตรงนี้เวอร์ชัน3 นะครับ ให้แก้เป็นเวอร์ชัน2 นะครับ ในส่วนนี้ก็เหมือนกัน ฟันหนู ให้ลบออกนะครับ แล้วใส่ http colon ตรงเวอร์ชัน3 ตรงนี้ก็เช่นกัน แก้เป็นเวอร์ชันเท่ากับ 2 นะครับ ใส่ เราก็จะได้วิดีโอที่ต้องการมา วิดีโอนี้จะเป็นการเอาวิดีโอจากเว็บไซต์นะครับ ไม่ได้ฝังไว้ในที่ไฟล์งานของเรา ฉะนั้นเวลาเปิดต้องต่อเน็ตนะครับ